สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของครูขวัญใจเองนะคะ และขอต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่รายการ We are Kids พิชิตการบ้านนั่นเองค่ะ รายการนี้นะคะเด็กๆจะเป็นรายการที่เราเนี่ยจะมาเรียนรู้เนื้อหาเกี่ยวกับการบ้านของเรา เด็กๆจะได้ทำการบ้านแบบไม่เหงานะคะ และนอกจากนั้น ชื่อรายการยังตรงกับชื่อโครงงานคุณธรรมของห้องเราอีกต่างหาก ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราจะไปเรียนกันเลยนะคะ Let's go และเหมือนเช่นเคยในทุกๆวันนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนกันนั้น เราก็จะต้องมาทำความรู้จักกับวันที่ก่อน เด็กๆทราบไหมคะว่าวันนี้คือวันอะไร วันนี้นะคะคือวันพุธนะคะ เด็กๆวันพุธสีเขียว วันพุธที่เท่าไหร่นะ มีใครรู้บ้างเอ่ย เลขก็ขึ้นมาแล้วเนาะ วันพุธที่1นั่นเองนะคะ เด็กๆก็คือมีเลข1วันพุธสีเขียวนี่วันพุธภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า Wednesday นะคะ ซึ่งเดือนเนี่ยเราเปลี่ยนเดือนใหม่แล้วนะคะ ชื่อว่าเดือนกันยายนนี่เอง เดือนกันยายนนะคะ ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า September September นะคะ แล้วก็ปีพศนะคะ 2564 ปีเดิมเลยค่ะเด็กๆ และเราได้ทำการทบทวนเรื่องวันที่ไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อมา จะเป็นหัวข้อที่เราจะเรียนกันจริงๆแล้วแต่เด็กๆก็น่าจะเดาได้อยู่แล้วนะคะ ว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรใช่ไหม ถูกต้องค่ะ เราจะเรียนเรื่องการทำความรู้จักกับเลขอาราบิก เด็กๆสังเกตเลขที่อยู่ตรงนี้นะคะน่าเห็นไหม เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว บางตัวเราก็รู้จัก บางตัวเราก็ไม่รู้จัก นั่นแหละค่ะเด็กๆ เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมนะคะ เราจะต้องมาทำความรู้จักตัวเลขกัน เพราะว่าตัวเลขพวกนี้เราจะใช้ในชีวิตประจำวันเยอะมากๆเลย ถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนรู้ตัวเลขตัวอื่นๆกันต่อไปเลยนะคะ โอเค แล้ววันนี้นะคะเราจะทบทวนตัวเลขค่ะเด็กๆแต่เป็นเลขอะไรนั้นไปดูพร้อมกันเลยค่ะแทแรนนี่ก็คือเลข 6 นั่นเองนะคะเลข 6 หน้าตาเป็นยังไงดูตรงไหนเอ่ย ดูตรงนี้นะคะ เด็กๆเลข 6 ดูตรงนี้นะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า six เราจะไปเลขต่อไปกันเลยค่ะ และเลขต่อไปก็คือ เลข 7 นั่นเองค่ะ ตรงนี้เลย เลข 7 ภาษาอังกฤษอ่านว่า seven และเลขต่อไปก็คือเลข 8 ใช่แล้วค่ะ ตรงนี้อันนี้ ภาษาอังกฤษอ่านว่า eight และเลข 9 ค่ะ เราจะทวนกันแบบเร็วนะคะวันนี้เลข 9 ภาษาอังกฤษอ่านว่า nine และเลขสุดท้ายคือเลข 10 ค่ะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า ten และกิจกรรมลองนับดูสินะคะเด็กๆเรามานับกันดีกว่าว่าวันนี้มันจะมีอะไรให้เรานับบ้าง 1ชูมือ1นิ้ว 2 3 4 5 6 กี่ต้นคะต้นคริสต์มาสถูกต้องค่ะ 6 ต้นเก่งมากค่ะเด็กๆเอามานับต่อกันดีกว่าทบทวนว่าจำได้หรือเปล่า เอาอมยิ้มอันที่1ยกมือขึ้นมา1นิ้ว 2 3 4 5 6 7 มีอมยิ้มทั้งหมด 7 อันเก่งมากค่ะ เรามาดูอันต่อไปกันเลย ผึ้งตัวที่1 2 3 4 5 6 7 และ 8 มีผึ้งทั้งหมด 8 ตัวใครตอบ 8 ถูกต้องนะคะ อ้าวต่อไป อะไรอ่ะช้างตัวที่1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 มีช้างทั้งหมด 9 ตัวถูกต้องค่ะ หมดหรือยังหมดหรือยังยังต้องนับอยู่นะอันนี้ให้นับอะไรเอ่ย แมวตัวที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 มีแมวทั้งหมด 10 ตัวเก่ง เอาละค่ะเด็กๆเรามาฝึกเขียนเลขกันดีกว่าและตัวเลขที่จะให้ฝึกวันนี้ก็คือเลข 6 นั่นเองนะคะ หวันก็จะเขียนเลยนะเราจะไม่มีการเขียนทับแล้วนะเพราะว่าเราเคยเขียนกันมาแล้วเนาะอันนี้จะเป็นการทบทวนเขียนแค่นี้ไม่ยากเกินไปเนาะเดี๋ยวเรามาดูเลขต่อไปกันเลยดีกว่าว่าเราจะฝึกเขียนเลขอะไร เอามาแล้วเลข7 เซเว่นนั่นเองนะคะเด็กๆเขียนแบบนี้ชืบมาหรือใครจะเขียนแค่นี้หรือว่าจะมีเส้นตัดตรงกลางก็ได้เหมือนกันนะคะ และเลขต่อไป เลข8นั่นเอง เลข8ไข่แฝดใช่ไหมเหมือนไข่2ใบวางซ้อนกันเนาะเดี๋ยวครูลากซ้ำเข้าไปอีกทีนะคะ เห็นไหมไม่ยากจนเกินไปง่ายมากเลย และเลขต่อไปคือเลข9นั่นเองค่ะเด็กๆชืบอย่างนี้เลยวงกลมแบบนี้นะคะแล้วก็ตรงลงมาแล้วก็งออย่างนี้ชึบเสร็จแล้ว และเลขสุดท้าย น่าจะเดาได้นะเลข 10 ถูกต้องค่ะ มี 1 กับ 0 เด็กๆก็ฝึกเขียนบนจอกับครูไปเลยนะคะ จะเป็นการทบทวนกัน เราทบทวนเลข 6 7 8 9 10 ไปแล้ว หน้าต่อไปจะเป็นอะไรนั้น ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ก็คือการบ้านนั่นเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านนะคะ และการบ้านของเราวันนี้นะคะ ประจำวันที่ 2 กันยายนนั่นเองนะคะ อยู่ในหน้านี้เลย หน้า 13 ค่ะเด็กๆ เป็นการทบทวนเลข 6 ถึง 10 ที่ครูสอนไปเมื่อกี้นี้เลย เด็กๆก็เขียนตามเส้นประนะคะ แบบนี้ แล้วก็เขียนให้ตรงกับช่องที่เขาเว้นว่างไว้แบบนี้เดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูบรรทัดหนึ่งนะ เด็กๆต้องเขียนให้ตรงกับบรรทัดบนนะคะ ก็คือเติม ช่องโหว่ที่ว่างไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้รู้แหละว่าใครทำการบ้านผิด เพราะถ้าพวกที่ทำการบ้านผิดก็คือพวกที่ไม่ได้ดูวิดีโอนะคะ เด็กๆ แล้วก็วันนี้นะคะครูขวัญมีงานพิเศษก็คือให้เด็กๆเนี่ย ท่อง ไม่ใช่ท่องสิเอาใช้ว่าจำดีกว่าท่องเหมือนการบังคับกันเกินไปจำเลข 6 7 8 9 10 เป็นภาษาอังกฤษได้ไหมอย่างเช่น six 6 seven 7 eight 8 9 9 10 10ใครท่องได้อัดวิดีโอมาบอกเลยนะคะ ครูรอฟังอยู่ เราเรียนเลขจบแล้วว่า แต่ว่าต่อไปจะเป็นอะไรนั้นเด็กๆต้องรอลุ้นนะ พร้อมหรือเปล่า โอเค การบ้านของเราก็มีเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าบรรทัดที่ข้างล่างเนี่ยเราต้องเขียนให้ตรงกับเส้นที่อยู่ข้างบนด้วย แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ